สวัสดีครับจากตัวอย่างคราวที่แล้วนะครับที่เราทำเรื่องของ get กันไป ทีนี้ในครั้งนี้เรามาดู post กันบ้าง ในเรื่องของการส่งค่าจากหน้าจอมาลิงก์กับตัวแปรโค้ดใน PHP เนี่ยนะครับ นอกจากการใช้ method get แล้วนะครับเราสามารถใช้ method post ได้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า get กับ post มันต่างกันยังไง วิธีการนะครับก็คือใช้โค้ดเดิมนะครับเปลี่ยนจากตรงนี้นะเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับจาก get กลายเป็น post นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเปลี่ยนจาก get ตัวใหญ่กลายเป็น post ตัวใหญ่นะต้องใช้ตัวใหญ่ตรงส่วนนี้ต้องใช้ตัวใหญ่นะครับ ส่วนที่ลิงก์กับ PHP เนี่ยใช้ตัวใหญ่นะครับ โค้ดเป็นเหมือนเดิมหมดนะครับเป็นเหมือนคราวก่อนเลย เรามาดูการรันกันนะครับ ตอนที่เราใช้ get นะครับเราใส่ตัวเลขแล้วกดปุ่มปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อมูลเนี่ยเติมเข้ามาตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับที่เราใส่ไปนั่นแหละนะครับจะเติมตรงนี้อีกทีหนึ่ง ข้อเสียคือเขาจะรู้ว่าเราเคยพิมพ์อะไรไปนะครับพอกดปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถดูตรงนี้ได้ว่าเคยพิมพ์อะไรไปนะครับ แล้วมันจะทำให้มีอะไรบางอย่างยาวขึ้นถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันมียาวเราไม่อยากให้เขาเห็นว่าเราเคยพิมพ์อะไรไปนะครับ เราก็จะใช้โพสแทน ลองดูนะครับผมใส่5ใส่10ลองดูนะครับกดนะปุ๊บเนี่ยสังเกตนะครับข้อมูลยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่ที่ต่างกันคือตรงนี้ นะครับที่ต่างกันถ้าเป็น get เนี่ยจะมีข้อมูลที่เราเคยพิมพ์ไปเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ แต่ถ้าเป็นโพสปุ๊บก็จะไม่มีนะครับ ก็จะมีอะไรเติมขึ้นมาก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เป็นข้อแตกต่างของ method get กับ post นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็เหมือนกันหมดก็เปลี่ยนแค่ตรงคำตรงนี้ เนี่ยนะครับก็จะมีคำตรงนี้ แล้วก็ตอนที่คุณเรียกใช้ข้อมูลนะครับผ่านในโปรแกรม PHP เนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับเรื่องโพสก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ